เจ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 
Okay, let's go.
เช้าอีกวันค่ะที่ไทเปนะคะ วันนี้สภาพคือแบบว่านอนน้อยมากก็คือกว่าจะนอนตีสามกับตีสี่ค่ะ อันนี้คือเรื่องจริง โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังจะไปเดินเที่ยวกันนะคะ ฟิวชั่นแบบว่าคนไต้หวันค่ะนะคะทุกคน ยังไงคะ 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 คือแม่อะไรค่ะ รอรถเมล์ค่ะ ใช้วิถีชีวิตของคนไต้หวัน หนีเนาะหนีคนอื่นเนาะในฐานะที่คนอื่นยังไม่ตื่นค่ะ แต่เราแบบว่านั่งรถเมล์ไปเที่ยวที่อื่นแล้วนะคะทุกคนเอออีกหนึ่งท่านค่ะ เออเออเออคือสวยงาม เออเออเออเช้าค่ะเฮ้ยสวัสดีค่ะ แก๊งลุงหมวดเรามาแอบนะคะ สวัสดีครับ เพิ่งมาครับ ครับ ซื้อเสร็จยังครับ
ผมชิมเสร็จแล้ว
<laughs> ก็ก็พามาซื้อของฝากกันนะคะทุกคนที่รักของฝากจ้ะ โอ้ my god ชิมกันแบบว่านะคะ ค่ะ ยินดีค่ะ ยินดี เออ ชิมกันนะคะ โอเค ชาวช่องมาแล้วหลังจากพัดพรากมาสองวันหลายพัดนะคะทุกคน เป็นไงบ้างคะเมื่อคืนไปเที่ยว
สนุกมากเลยค่ะ
เอ อ พี่น้อยค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ ได้
เมื่อยมากค่ะขาเนี่ย
เออ ได้ข่าวว่าขึ้นเขาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ขึ้นเขาลงห้วย
ขึ้นไหมคะ
ขึ้นค่ะ
แต่หนูเห็นพี่นั่งอยู่ร้านกาแฟนะ เขาโกหกค่ะ
ไม่จริง
เขาไม่ขึ้นค่ะ
ไม่จริงเรานั่งรถแท็กซี่ไปค่ะ
เขานั่งร้านกาแฟค่ะทุกคน และนี่อะไรคะ เจ๊กขาดทุนนะคะ ผู้ประสบภัยเจ๊กขาดทุนค่ะ โดนต้มและโดนแกงมานะคะ บอกว่าให้วิ่งตามฉันวิ่งตามฉันเออ เออเออ ศึกษาเรื่องผิวกันแล้วค่ะตอนนี้ ทุกคนศึกษาเรื่องผิวงานผิว งานผิวต้องมาค่ะ แต่
แต่ว่าที่เลิศมากเลยก็คือจะเป็นมาม่าต้มยำบ้านเราอยุธยาบ้านเรานะ
เออ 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 แต่ที่เหนือกว่านั้น T Broker เขาแจกอะไรคะตอนนี้ แจกน้ำดื่มก่อนเลยเขาทำถึงอีกแล้วเป๊ปซี่และเขากำลังที่จะแจกอาหารเป็นอาหารว่างให้เราเองนะคะฝั่งนี้แจกน้ำดื่มนะคะ แจกอีกนะคะเขาแบบเขาทำถึงมากอันไหนดูซิ มันต้อง complain นะคะจะแจกให้กินอะไรขนาดนี้
ท้องยังไม่หายอืดเลยค่ะ
พูดดีพูดดีพูดดี
เออมันต้อง complain ค่ะ
เขาต้องเรียกว่าเป็นให้ข้อเสนอแนะดี
คือพวกเราต้องการมาเที่ยวแบบลำบากถูกต้องใช่ไหมคะ
เออขอลำบากนิดนึงสิ
เออขอลำบากนิดนึงเห็นไหมพี่เปิ้ลยังบอกขอลำบากนิดนึง
ขอลำบากนิดนึง
ใช่
ตะกี้ใครได้ขัดห้องน้ำ ใครได้ขัดห้อง
เออเดี๋ยวดูเลยครับว่าแจก
อ่าสีเหลือง
แจกอะไรวะพี่หลงหยิบ
อันนี้ก็จะเป็น
พี่นี่พอพี่โบ
แบบเป็นไก่อะไรอย่างเงี้ยก่อนเพราะว่ารถมันติดจริงๆ
เป็นไก่โอเค ใช่ค่ะเราเขาก็เลยแบบว่าให้เราทานอาหารเพิ่มเติมก่อนนะคะเออทำดีทำได้ทำถึงเนาะเออเออเออ energy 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 เห็นไหมล่ะเออ นี่คืออาหารที่ ทุกคนชูหน่อยเป็นอาหารว่างที่เขาแจกให้เราทานด้วยนะคะแบบทำถึงเกินนะคะทุกคน ดูสิขอบคุณไหมคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะอ่า energy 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 เออทำถึงเกินขอบคุณนะคะ โอเคครับทุกคน สำหรับวันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อีกหนึ่งวันของเรานะครับ และตอนนี้เรากำลังที่จะไปทานอาหาร เที่ยงกันนะคะ อาหารเช้าไปแล้วตอนนี้อาหารเที่ยง ครับ กี่คนครับอันนี้สิบคนนะครับที่พลา อืมโอเคแล้วเราทานอาหารกันนะครับ โอเคเอาอะไรก็หมุนนะนะคะทุกคนทำดีทำได้เออเอาอะไรก็หมุนนะนะคะเออ energy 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 และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่
ฮัลโหล ดาราเนาะ
เราอยู่กันที่ทะเลสาบสุริยันจันทรานะครับ
ภาษาอังกฤษพูดว่า
ภาษาอังกฤษว่า This is the sky moon walk เออนะ
ซันมูนซัน มูนลา
Sun Moon Lake ลัก
ซันมูนเล็ก
เออเออ Sun Moon Lake โอเคเดี๋ยวเราจะเดิน
ซามูไรพูดง่ายๆจบ
เดี๋ยวเราจะเดินไปเพื่อที่จะอ่าขึ้นเรือกันนะครับแล้วก็เราก็จะไปทานไข่ไข่อะไรคะน้องเมย์
ไข่อะไร
ไข่คุณยาย
ช็อต feel ฉันมาก ช็อต feel
เออ ไข่อะไร
ไข่อาม่านะคะซึ่งอาม่าเสียไปแล้วนะครับอาม่าเสียตอนอายุแปดสิบ
อ้าวไม่ใช่ไข่อากงเหรอ
เอ
ไข่อาม่าหน้าอากง
อ ไข่อาม่าหน้าอากงนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปติดตามกันดูก่อนนะครับว่าไข่อาม่าหน้าอากงมันจะเป็นยังไงนะคะ
ไข่อามานะ
โอเคทุกท่านนี่คือบรรยากาศของ ทีมเราทั้งหมดนะคะ กำลังจะเดินไปที่ซันมูนเลค นะฮะ อ่ะโอเค นี่ไปทางนี้นะคะ สามารถเดินไปได้ โอเคแล้วก็ น้องม็อบนะคะ ไกด์ส่วนตัวของเราค่ะจ้างมาห้าสิบหกบาทค่ะ ไกด์ห้าหกเออ อ่าต่อไปแล้วนะไกด์ห้าหกโอเคอ่าชาวช่องนะคะอันนี้คือดาราช่องเราอีกหนึ่งคนนะคะไกด์ห้าหกของเรานะคะ
ฉันเป็นดาราคนแรก
เออดีไกด์ห้าหกค่ะเออตั้งตัวได้เลยนะเนี่ยไกด์ห้าหกเนี่ย
สวัสดีครับผมไกด์ห้าหกครับ
เออชาวช่องของเรานะจ๊ะ
ช่องช่องซีรีส์วาย
<laughs> เนี่ยนะคะก็คือสิ่งที่ ความวุ่นวายที่ท่าเรือซานมุนเลกนะครับก็มีนักท่องเที่ยวทั้งเป็น local ทั้งเป็นชาวต่างชาติก็จะมากันเยอะที่นี่นะครับทุกคน แต่ก็ เราเดินมาเราก็เจอเหล่านักศึกษาหรือ คนน่าจะเป็นคนจีนบ้างนะครับคนเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นที่จะเจอหลักๆนะครับ แล้วคนไทยก็เยอะเหมือนกันที่นี่ก็เห็นเอาสัตว์เลี้ยงมาได้เช่นเดียวกันนะครับที่นี่เขารักสัตว์มากเขาจะมีแบบหมาตัวน้อยนะฮะทุกคนแบบนี้ ตรงนู้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินข้ามสะพานย้อนแสงหน่อยหนึ่งไปที่ ท่าเรือซันมูนเลนะครับเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะและนี่ค่ะ เราจับได้แล้วค่ะว่าใครมาสายนะคะ <laughs> คนมาสายคือคนมาที่เรามาเที่ยวเองนะคะ
ไม่ใช่มาสายค่ะแค่มาไม่ตรงเวลา
เอ
คนอื่นมาก่อนทำไมล่ะ
อ เออ
บอกอะไรใบจังเลยนะ
เออสวัสดีค่ะไกด์ห้าหก
ครับผมห้าหกนะครับไม่ลองเหมือนเวียแต่ก็ทำให้เพลียได้เหมือนกันนะ
เออ เออ โอเคค่ะโอเคเราได้ล่องเรือลำนี้นะคะทุกคน ไปลำนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นไปกันหลายคนแล้วนะครับ อ่าขอบคุณมากค่ะอ่าตามพี่นัทไปเลยนะคะทุกคน ตึมตึมเข้าไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะโอเคนะคะ
ขัดกัน
โอเค
เดี๋ยวไปถ่ายคลิปข้างนอกก็ได้
โอเคเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปข้างนอกนะคะ โอเค นะคะ
เอเนจีให้พี่ๆเขาค่ะ
อะไรปุ๊บปุ๊บ เจเออ
กัปตันกัปตันบอกว่าฉันถอยเรือไม่ถูกเลย
ไปค่ะไปค่ะ
จ้า ระยองเอวหวานค่ะ
ซึ่งเป็นท่าเรือที่คึกคักสุดๆนะในบริเวณนั้นเนี่ยนะคะพร้อมกับโรงแรมห้าดาวหกดาวเลยนะครับพร้อมกับเกสต์เฮาส์ค่ะนะคะอยู่ที่จุดนี้เลยนะครับอ่าอย่างเช่นขวามือนี้นะครับอ่าเขาเดี๋ยวนี้กลายเป็นเล็กลงเล็กลงเล็กลงค่ะเหลือแค่นี้เองค่ะนะคะอันนี้คือ
อันนี้คือภูเขาหนึ่งลูกนะคะ
ที่ที่ดินของชนเผ่าที่นี่ค่ะนะอ่าตกที่ทำพิธีค่ะไหว้ฟ้าดินสำหรับชนเผ่าที่นี่นะคะอ่าคนจีนนี่นะครับตั้งชื่อว่าเศร้าอ่าชนเผ่าเศร้าเศร้าจูอ่าเศร้าจูนะครับโอเคนะคะอ่าบ้านหนึ่งบ้านสองเขารออยู่แล้วนะครับขออนุญาตค่ะเราวายอีกนิดนึงค่ะเราไปเก็บรูปภาพกับเขาเลยนะครับอ่าเราจะเก็บรูปหมูค่ะอยู่ที่นี่แล้วก็
รู้สึกยังไงบ้างครับเพื่อนล่องเรือเดินตามมาเดินตามมาเลยเลยค่ะ
ดีมากค่ะเลิศมาก ขอบคุณนะคะ
<laughs> เออ T Broker ทำถึงไหม
ที่ถึงมากค่ะ สุดๆค่ะ ขอบคุณนะคะบอส
เออ ค่ะเออเออมันคือที่สุดนะเออ โอเคเขาแจกไข่ อาม่าแอนอากงนะฮะแจกฟรีค่ะไข่เบอร์หนึ่งเออเออเออป้าป้าเรามีผู้ประสบภัยค่ะตกเรือมาค่ะ
ตกเรือถ่ายรูปที่เดียวครับ
ชาวช่อง ใช่ค่ะชาวช่อง
พักไปชั่วโมงนึง
เรามีผู้ประสบภัยตามมานะคะโอเคค่ะมีอะไรปะเนี่ยมีอะไรปะเนี่ยดูสิให้น้องสาวฉันเฉยเออเออ
ที่เหลือพี่ก็ได้เหลือไว้อันหนึ่ง
เออเขาทำถึงอีกแล้วทำถึงอีกแล้วทีโบ๊ททำถึงอีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดตรงทะเลสาบสุริยันจันทรานะครับทุกคนเราก็ขึ้นไปไหว้เจ้าพ่อกวนอูตามที่เราเห็นไปในคลิปตามเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็เรามาขอพรยอด พันล้านที่นี่นะครับแล้วเดี๋ยวไปติดตามกันนะ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เรามาไหว้พ่อกวนอูที่วัดเหวินหวู่นะครับที่หน้า ซานมูเล็กทะเลสาบนะครับพระจันทร์เสี้ยวที่ไต้หวันนะครับก็มาขอพรเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนขอให้ทุกคนอิ่มพรอิ่มใจนะครับแล้วก็คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนาอย่างที่เจ้าพ่อกวนอูประสาทพรให้ทุกท่านนะครับ อะไรคะเนี่ย ชาไข่มุกซื้อมาเหรอคะ
เลี้ยงอีกแล้ว
จากไหนเลี้ยงคะ
ทีโบกเท่านั้น
เออ ไข่มุกไหมแม่ ไม่ไข่มุกแล้วทำดีทำถึงทำได้ทำได้ห้าสิบหกค่ะเออพี่หน่อยคะขอ complain หน่อยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
คือจะแจกอะไรละเกินคะทีมงานบอกว่ากินกันไม่หมดค่ะมันแจกเยอะไป
เพราะฉะนั้นจะมาเป็น
ทีโบเกอร์เหมือนกันไม่ได้เออ complain นะจ๊ะ
ทำดีทำ
เออทำดีทำถึง terminate โค้ดลูกหมีเลยนะคะ โอเคเราได้น้ำมันอีกคนละหนึ่งแก้วใครเลี้ยงเราอีกคะ
ทีโบ
เออต้องขอบคุณทีโบเกอร์นะคะทำดีทำถึงไหมคะ
มากค่ะขอบคุณ
เมื่อกี้บอกว่าให้จนกิน
ไม่หมด
โอเคนะคะให้จนกินไม่หมดแล้วค่ะแจกตลอดทริปจ้า โอเค ที่นี่นะครับ มีรถถังขยะแบบนี้ด้วยเสียงรถถังขยะที่นี่จะน่ารักมากทุกคน
นึกว่าเป็นไอติม
ใช่นึกว่ารถไอติมแต่มันคือรถถังขยะนะคะรถเก็บขยะของไต้หวันเออโอเค มื้อเย็นนี้นะครับทุกคนเรามาทานอาหารที่นี่กันนะคะ ปาร์ตี้ที่ร้านนี้กันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปปาร์ตี้กันนะครับว่า ร้านอาหารร้านนี้จะเป็นอย่างไรนะคะทุกคน ไปเข้าไปกันจ้า โอเค โอเคสำหรับมื้อเย็นนี้มันคือแบบว่าเหลาสุดๆนะคะ โอเค โอเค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 มาเสิร์ฟไปแล้วค่ะแบบเหลามากเหลามากมากค่ะทุกคน ไปนะคะ
จะ วี ไอ พี กันไปถึงไหนคะ
วี ไอ พี ตามใครคะ ตามแม่ค่ะ
ไอคุณพัชรีเรืองศรี
มากันดูเอาเว้ย
ดังค่ะกรี๊ดดังๆกรี๊ดดังกว่านี้
เออ
และลำดับต่อไปนะคะเป็นโชมาโรที่มิสแกรนด์ธนชาติของ
ลูกหมีเองค่ะลูกหมีค่ะ
จบแล้วจบแล้วแม่เรา หนูได้เออ
ส้มแบ่งหนูไหมคะ
สีนี้
โอ้ย
บอกเลยว่า
โอ้ ย
หน่อยค่ะโชว์หน่อยค่ะ
เลยเหรอ
โอ้
สีนี้เราตั้งใจเลือกนะคะอ่ะ
ย
present เลยค่ะเพราะเป็นสีส้มซึ่งเป็นสีสัญลักษณ์ของ
เออ
สุดยอดมากค่ะ
เออ
และพี่นัทก็เลือกเองกับมือเช่นกันนะคะ
เออ
อ่า
ต้องจอม
อ่า
เออ เออเออ ได้ลองซ้ำก็ยังดีวะ
กระเป๋าสีส้ม ส้มและร่มสีส้มนะคะเดี๋ยวเราจะจัดให้ทั้งชุดนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำ
เออ
challenge กันนะคะและผู้โชคดีได้แก่
ผู้โชคดีคนนั้นนะคะ
เออ
ได้แก่
ขอเสียงกรี๊ดก่อนค่ะ อีกทีค่ะ และผู้ และผู้โชคดีคนนั้นอยู่ในยอม เรียนเชิญคุณปฏิพลเป็น
มาพร้อมกับ energy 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 จริงๆนะคะ
กรี๊ดค่ะกรี๊ดค่ะ
นะคะ และก็เป็นสองรางวัลสุดท้ายแล้วนะคะเป็นรางวัลที่สองนะคะเหมือนกันเลยนะคะอ่ะ
สองรางวัลสุดท้ายนะคะอ่า
อ่า อ่า
และรางวัลที่สองนะคะ
ฉันบอกแล้วเห็นไหม
โอเค อ่า
ฉันบอกแล้วใช่ไหม
อ่าเมื่อกี้หมูอย่างอ่าทุกอย่างมี story นะคะ
เก็บยังเหลืออีกนึง
โอเคเรามารีวิวห้องนอนของคุณปฏิพลนะคะที่เขาเลือกให้ มันคืออะไร มันคืออ่างอาบน้ำที่แบบว่าโอโล ที่สุดนะคะเขาให้คุณปฏิพลกับคุณเจนพบนอนเป็นเตียงเดี่ยวมันคือแบบโอ้
มีเสี้ยวเสี้ยวหนามๆหน่อย
เออแต่มีเสียบเสียบหนามเออมันคือที่สุดจ้า โอเคตอนนี้ยามค่ำคืนทุกคนมา
อะไรนี่
ตอนนี้เรากำลังจะไป night market กันนะคะทุกคน และหลงยุคกันมามากเลยอ่ะ เออ
เราอยู่กันที่ไหนคะเยาวราชค่ะ
<laughs> เหมือนอยู่เยาวราชอ่ะทุกคน ตอนนี้มันอยู่เยาวราชเราเดินเข้ามาที่ค่าโรงแรมนะมันมี night market เดี๋ยวเราไปรีวิวกันนะคะ ทุกคนเดินผ่านไปเลยเดินผ่านไปเลยเอ้ยเอ้ย night market ทุกคนเอ้ย เอ้ยเราใส่ตัว T Broker เราใส่ตัว T Broker และเราใส่ตัว T Broker ออกมาเดินกันนะคะทุกคนนี่ค่ะ นี่ night market นะครับ มาค่าโรงแรมนะครับก็มีเป็น คล้ายๆตลาดเลยมีกินทุกอย่างยังจะกินอีกหรอ ของกินเยอะมาก คน
ฮะ
เฮ้ยร้านแบรนด์เนมมือสองแน่เลย
อืมน่าจะใช่ ยังไม่ได้กินลูกชิ้นปลาเลยนะเขาบอกว่าลูกชิ้นปลานี่คือของเด็ดนะ
อืม
มันคืออะไรอ่ะ
กินอะไรกันบ้างกินอะไรกันเอ่ย เออ
เออไปกินข้างบนนะ เนาะ ซื้อไปนั่งเมาส์กันไหม ใช่
อันนี้ของปิ้งนะครับ
มาล่ามาล่า เดี๋ยวกลับมาซื้อเดี๋ยวกลับมาซื้อ
ไก่ปิ้ง เห็ดปิ้ง ปลาหมึกปิ้ง มันคือที่สุดทุกคน เซเว่นอยู่นู่นค่ะ เทมีของกินมากมายเลยนะครับ เดินมานะครับข้างโรงแรมก็มีอาหารไทยขายเหมือนกันนะครับทุกคน นี่คือร้านไทยแน่เลยอ่ะ เป็นร้านไทยนะครับ มีขนมไทยขายจ้า